สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเปียอีกแล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นคลิปวิดีโอที่เปียจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการเปิดร้านกาแฟนะคะ ที่เพื่อนๆเคยคอมเมนต์กันมาไว้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสตอบแบบเป็นจริงเป็นจังสักทีนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ คลิปนี้เราไปตอบคำถามกันดีกว่าค่ะทุกคนโอเคค่ะ เรามาเริ่มที่คำถามแรกนะคะคำถามแรกนะคะ เป็นคำถามที่ได้รับคำถามมาเยอะมากๆเลยนะคะคำถามนี้ถามว่าเครื่องชงกาแฟสดที่เปียวใช้อยู่นะคะ เป็นเครื่องของยี่ห้ออะไรแล้วก็รุ่นอะไรนะคะ ก็เครื่องชงกาแฟสดที่เปียวใช้อยู่นะคะ เป็นของ Duchess นะคะ มีชื่อรุ่นว่า CM 1320ค่ะทุกคนที่ร้านเปียวใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นสีแดงตัวนี้เลยจ้า แล้วก็แถมเครื่องบดกาแฟไปด้วยเลยละกันนะคะ ทุกคนเครื่องบดกาแฟนะคะ เปียวเป็นของ Duchess เหมือนกันนะคะ เป็นรุ่น CG 9500W นะคะ ก็คือเป็นเซตที่เปียวซื้อมาคู่กันนะคะ แล้วเขาขายในราคาพิเศษอะไรเงี้ยเปียวก็เลยซื้อมานะจ๊ะคำถามต่อมานะคะ เป็นคำถามที่ถามว่าใช้เครื่องปั่นของอะไรนะคะ ที่ร้านนะคะใช้เครื่องปั่นของ Sharp นะคะ รุ่นที่ใช้นะคะนั่นก็คือรุ่น EMC 15 นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงมากแล้วก็ปั่นได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าที่ร้านเปียวนี่ก็จะใช้พังไปหลายตัวแล้วนะคะ เนื่องจากว่าที่ร้านเนี่ยใช้ปั่นเยอะมากๆนะคะ ก็มีอยู่ประมาณสัก3ตัวได้นะคะ ก็สลับกันใช้อะไรประมาณนี้ค่ะขนาดถุงที่ใส่น้ำแข็งนะคะ เป็นขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นถุงเย็นนี้นะคะ ที่เอาไว้ใส่สำหรับน้ำนะคะ ก็ขนาดที่ใช้นั่นก็คือ 7x11 นะคะ ส่วนถุงหิ้วนะคะ ที่เอาไว้สวมกับถุงกระดาษนะคะ ขนาดอยู่ที่ 6x14 จ้า แล้วก็มีคำถามที่ว่าเปียวขายกาแฟสดอยู่ที่แก้วละเท่าไหร่นะคะ กาแฟสดเปียวขายเริ่มต้นนะ พวกกาแฟร้อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ เปียวเริ่มต้นอยู่ที่ 20 บาทนะคะ ส่วนกาแฟเย็นค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 25 บาทนะคะ ที่ขายในราคานี้ได้นะคะ ก็คือราคาไม่ค่อยแพงเลยเนาะ คือเปียวขายในแก้วเล็กนะทุกคน ก็คือแก้ว 16 ออนซ์นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเป็นแก้วใหญ่ก็คือแก้ว 22 ออนซ์เนี่ย ก็คือจะเพิ่ม 10 บาทจากเมนูนั้นๆนะคะส่วนเมนูปั่นนะคะ ก็จะเพิ่ม 5 บาทจากราคาปกติจ้า แล้วก็การเลือกวัตถุดิบที่ใช้ในร้านนะคะ ก่อนที่เปียจะเปิดร้านเนี่ย คือเปียมีการลองเมล็ดกาแฟแต่ละที่คือค่อนข้างเยอะมากเลยนะทุกคน ถ้านับได้ก็ประมาณเกือบเป็น 10 ที่นะคะ แต่ว่าก็ชอบหลายที่นะทุกคน แต่ว่าก็ดูทั้งราคาแล้วก็การขนส่งหรืออะไรด้วยนะคะ ว่าเร็วไหมช้าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาลงตัวที่เมล็ดกาแฟที่เปียวใช้อยู่นั่นเองนะคะ เมล็ดกาแฟนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์นะทุกคน ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นโรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้านะคะ ยังไงทุกคนก็ต้องลองดูนะคะ ต้องลอง test ดูว่าชอบแบบไหน คือชอบแบบเข้มแบบอ่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องลองดูนะคะ แล้วก็แต่ละที่เขาก็จะมีการคั่วที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ยังไงก็ไปลองดูนะคะ ต่อมานะคะเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะทุกคนนั่นก็คือเปิดร้านกาแฟครั้งแรกนะคะต้องลงทุนเท่าไหร่นะคะคือเปียวก็มีการ list มาให้ทุกคนแล้วนะคะณที่นี้นะคะเปียวอ้างอิงจากร้านเปียวเองนะแล้วก็ตัวเปียวเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆอาจจะมีข้อจำกัดหรืออะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกค่ะเปียวซื้อซุ้มกาแฟมานะคะรวมกับค่าขนส่งมาแล้วนะคะอยู่ที่ราคา 30,000 บาทค่ะ ชุดเครื่องชงกาแฟสดแล้วก็การบดกาแฟแล้วเขาก็จะแถมอุปกรณ์ต่างๆมาด้วยไม่ว่าจะเป็นแก้วชงหรืออะไรก็แล้วแต่ tamper ที่เขาแถมมาเนี่ยนะคะทั้งชุดนี้นะคะซื้อมาในราคาเท่าไหร่เปียวจำไม่ได้นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเปียวจะประมาณคร่าวๆให้ดูนะคะอยู่ที่ราคา 25,000 บาทถึง 30,000 บาทจ้าแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือการน้ำร้อนนะคะช่วงแรกที่เปียวใช้การน้ำร้อนก็คือจะเป็นการน้ำร้อนแบบกดเอาอะทุกคนเป็นกระติกเล็กๆนะคะเป็นแบบกดเอานะคะราคาประมาณ 500-600 บาทนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เปียวลงทุนนะคะนั่นคือถังน้ำแข็งค่ะช่วงแรกๆที่เปียวเปิดร้านเปียวซื้อถังน้ำแข็งประมาณ1 ลิตรเหรอทุกคนไม่แน่ไม่ใช่1 ลิตรสิประมาณถังเล็กๆไม่ใหญ่มากค่ะใส่น้ำแข็งได้ประมาณ1กระสอบอะทุกคนประมาณ 1,400 บาทนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการลงทุนพวกวัตถุดิบเมล็ดกาแฟใบชานมข้นน้ำตาลแก้วชงแก้วชงน้ำหรือแก้วน้ำที่สำหรับเสิร์ฟถุงหรืออะไรประมาณนี้ทุกคนถุงหลอด ก็อยู่ประมาณเปียวตีให้ราวๆประมาณ 2,000 บาทนะคะแต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะหาราคาที่ถูกกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะมารวมยอดกันนะคะเปิดร้านกาแฟนะคะงบลงทุนที่ใช้ก็ประมาณ 59,000 บาทค่ะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่รวมค่าที่ค่าต่อน้ำต่อไฟนะคะก็แต่ละที่ก็นั่นแหละเนาะมันไม่เท่ากันนะคะก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่จะถูกหรือแพงนั่นเองเนาะแต่ต้องพูดก่อนนะคะคือครั้งแรกที่เปียวเปิดร้านน้ำเนี่ยเปียวไม่ได้ลงทุนตุ้มเดียวแบบนี้นะของเปียวเนี่ยค่ะเปียวเริ่มจากการที่เปียวซื้อเต็นท์ที่เป็นเต็นท์ตามตลาดนั้นนะทุกคนมาตั้งขายก่อนนะคะพอขายไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อโต๊ะประมาณ900 บาทจากแมคโครทุกคนมาวางเป็นเคาน์เตอร์ขายไปเรื่อยๆแล้วพอเริ่มมีทุนก็เริ่มขยับเก็บเงินเรื่อยๆนะคะมาขยับเป็นซุ้มแล้วก็เก็บเงินเรื่อยๆก็มาซื้อเครื่องชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุกอย่างก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะถ้ามาลงทุนตุ้มเดียวเนี่ยมันอาจจะแบบ ใจหายได้ว่าอู้เงินทำไมมันเยอะจังนะคะแต่ว่าถ้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยมันก็จะแบบ พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ลงทุนต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะก็นี่นะคะก็เป็นคำถามคร่าวๆที่เพื่อนๆถามมาตลอดระยะเวลาหลายปีนะคะที่เบียร์ไม่ค่อยได้ตอบเลยนะคะก็มารวมให้ตอบในคลิปนี้แล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะก็สำหรับแม่ค้ามือใหม่ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะก็ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็เน้นทำแบบเล็กๆก่อนนะคะแล้วค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เปียวลาไปก่อนแล้วยังไงก็ใครผ่านมาเพชรบุรีอะไรอย่างงี้นะคะก็ฝากร้านเพื่อนชากาแฟไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะอย่าลืมแวะมาทานกันนะคะร้านเปิดทุกวันนะคะเวลา 6:30 นตอนเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะก็ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย Yes.